1 ใน 6 มาตรการเฉพาะหน้าที่นายกรัฐมนตรีสั่งการมาก็คือว่าให้แก้ปัญหาฝุ่น
ครับ
PM 2.5 ด้วยการลดใช้รถยนต์ส่วนตัว
ครับ
ไปขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้าทุกสี
อืม
ฟรีเนี่ยนะครับปรากฏอ่ะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคือมันเริ่มตั้งแต่วันเสาร์เป็นวันแรกใช่ไหมเสาร์อาทิตย์แล้วก็ยาวไปจนถึงวันศุกร์นี้เนี่ยก็ทั้งหมด
ครับ
7 วันด้วยกัน ปรากฏว่าข้อมูลที่ได้จากกรมการขนส่งทางราง บอกว่าเมื่อวันเสาร์ 25 มกราคมที่ผ่านมาวันแรกที่ให้ใช้รถไฟฟ้าฟรีเนี่ยนะครับ มีคนใช้บริการรถไฟฟ้า 1,634,446 คนเที่ยวนะครับ เป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้น 45.29% ถ้าเทียบกับวันเสาร์ใน
อืม
3 สัปดาห์ของเดือนมกราคม แสดงว่าวันเสาร์ที่ผ่านมาคนขึ้นรถไฟฟ้ากันหนาแน่นมากๆ
ครับ
และถ้าแยกเนี่ยก็จะมีรถไฟฟ้า Airport Rail Link นะครับ มีคนใช้รถไฟฟ้า Airport Rail Link เนี่ยเพิ่มขึ้น 25.61% รถไฟฟ้าสายสีแดง คนใช้เพิ่มขึ้น 33.46% รถไฟฟ้าใต้ดินสายสีน้ำเงิน มีคนใช้เพิ่มขึ้น 38% รถไฟฟ้าสายสีม่วง มีคนใช้เพิ่มขึ้น 29.17% รถไฟฟ้า BTS สายสีเขียว อันนี้ก็จะเข้าเมืองนะครับ
ครับ
คนใช้เพิ่มขึ้น 46.07% รถไฟฟ้าสายสีทอง
อืม
มีคนใช้เพิ่มขึ้นเยอะมาก
โอ้โฮ
141.9% นะครับ แล้วก็สายสีเหลืองอ่ะน้องเก๊กฮวยอ่ะ
อา
เพิ่มขึ้น 92.68% ส่วนสายสีนมเย็น
ครับ
สีชมพู เพิ่มขึ้น 86.28% จะเห็นว่าทุกสายทุกสีมีคนใช้รถไฟฟ้าเพิ่มขึ้น
อืม
แต่ผมตั้งข้อสังเกตว่ามันเป็นวันเสาร์
ครับ
มันไม่ใช่วันทำงาน
ใช่
เพราะฉะนั้นขึ้นรถไฟฟ้าเพื่อที่จะไปเที่ยวเบ้า
อืม
ใช่ไหมครับ เพราะว่าขึ้นรถไฟฟ้าไปเที่ยวโดยเฉพาะเส้นที่มันผ่านหน้าห้างอย่างเงี้ย
สายสีทองอย่างเงี้ยไอคอนสยาม
ถูกไหม พวกเนี้ยมันไม่เหมือนกับขึ้นรถไฟฟ้าไปทำงาน
ครับ
เพราะสถานที่ทำงานบางทีไม่ได้ตั้งอยู่ตามแนวรถไฟฟ้าผ่าน
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเอารถจอดที่บ้านแล้วขึ้นรถไฟฟ้า มันไม่ได้แค่จบเดียวนะครับ
อืม
หลายคนบางทีบอกอาจจะต้องเดินบ้าง ขึ้นมอเตอร์ไซค์บ้าง
มอเตอร์ไซค์
ไหนจะหลายอย่างอ่ะ
ครับ
มันไม่ได้สะดวกนะครับ วันนี้ผมว่าจะเป็นตัวพิสูจน์ว่า ถ้าวันจันทร์เนี่ย คนจอดรถที่บ้าน
อืม
แล้วขึ้นรถไฟฟ้าไปทำงานเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
ครับ
ได้ผลไหมขอตั้งข้อสังเกตเพิ่มว่าแล้วถ้าเกิดวันนี้ตัวเลขคนใช้รถไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มมากกว่าปกติ
อืม
ก็แสดงว่า เป็นคนเดิมๆนั่นแหละที่เขาใช้อยู่แล้วเป็นประจำ วันนี้ก็เลยยังต้องขึ้นอยู่
ฮะ
ไม่ได้ผลกับการที่จะให้คนจูงใจให้คนเนี่ยจอดรถไว้ที่บ้านแล้วนั่งรถโดยสารสาธารณะไปทำงาน
อืม
ได้ผลไหมเดี๋ยววันนี้ว่ากันอีกทีหนึ่ง
หรือขณะเดียวกันถ้าหากว่าจำนวนคนที่จะขึ้นรถโดยสารรถไฟฟ้าเหล่านี้เนี่ยจำนวนมากกว่าเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
ครับ
จำนวนขบวนรถจำนวนรถเพียงพอในการรับหรือไม่
อยากให้เป็นแบบนี้
เออ
อยากให้คนเนี่ยแห่กันมาขึ้นรถไฟฟ้า
ครับ
นะครับเพื่อนั่งรถไฟฟ้าไปทำงานนะครับแต่ทีนี้เนี่ยถ้าหากว่าก็ประเมินสถานการณ์กันนี่แหละนะครับว่าแล้วมันจะได้ผลแค่ไหนเพราะว่ามันจะมีทั้งหมดหลายมาตรการด้วยกันแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องประเมินกันเพราะว่าทางรัฐมนตรีคมนาคมบอกแล้วว่าผ่านไป7วัน ค่อยมาดูว่าการให้นั่งรถไฟฟ้าฟรีเนี่ย มันช่วยจริงๆไหมกับการแก้
อืม
PM
ครับ
2.5 และถ้าเกิดถึงเวลาแล้วมันไม่ได้ช่วยหรือมันแก้ไม่ได้
อืม
แล้วจะยังไงกันต่อ
อ๋อเหมือนที่นัก
เพราะว่านี่มันแค่ส่วนหนึ่งไง
ฮะเหมือนที่นักวิชาการเขาบอกกันว่าจริงๆแล้วเราสามารถประเมินค่าฝุ่นที่จะเกิดขึ้นได้เนี่ยล่วงหน้าประมาณสัก3วันแต่สิ่งที่เราทำณวันนี้คือกิจกรรมที่เราทำวันนี้เนี่ยมันก็จะมีผลต่อเนื่องไม่ใช่วันนี้
ครับ
มันจะมีผลต่อเช่นถ้าวันนี้เราขับรถออกมากันทุกคนเลยฝุ่นควันเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นวันนี้ทันทีมันสะสมไปต่อวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ถึงจะเห็นภาพ
เพราะฉะนั้นอาจจะคือมาตรการเดียวอาจจะยังไม่ได้มีผล
ครับ
ที่มันจะทำให้เห็นเป็นรูปธรรม
อืม
อาจจะต้องมีมาตรการอื่นๆเพิ่มเติมหรือไม่ก็ต้องรอดูนะครับเพราะว่าอย่างแบบว่า
ครับ
ให้ เครื่องบินฝนหลวง
อา
บินขึ้นไปเจาะช่องบนชั้นบรรยากาศเพื่อทำให้ลมเกิดการถ่ายเท ได้ผลไหม ขึ้นบินวันละ2รอบนะฮะเช้ารอบบ่ายรอบนะครับแล้วก็อันเนี้ยเรื่องของการลดใช้รถยนต์ส่วนตัว เรื่องของการไปตรวจดูไซต์งานก่อสร้างที่มันมีฝุ่น
อืม
สำคัญที่สุดคือเรื่องการเผา
ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามที่ยังเกิดการเผาเนี่ยฝุ่นควันที่มันเข้ามากรุงเทพมันก็ยังไม่ลดนะครับ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ